พัดลมเก่าแบบนี้ดูดีๆอย่าเพิ่งทิ้งนะครับ diy กลับมาใช้ใหม่ได้ สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมช่อง som a2m คลิปนี้เรามาชม diy พัดลมนะครับ พัดลมตัวนี้เป็นพัดลมของเพื่อนบ้านที่มีแต่สุภาพสตรีอยู่นะครับ ซึ่งดูจากสภาพแล้วน่าจะยังซ่อมใช้ได้อยู่นะครับ เราจะลองมาซ่อมให้นะครับ ซ่อมให้ฟรีนะครับ ก่อนอื่นเริ่มต้นเราก็มาเช็ดทำความสะอาดภายนอกกันก่อนนะครับ ปัดฝุ่นทำความสะอาดภายนอกก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูภายในนะครับ ว่ามีส่วนใดเสียหายบ้าง เขาทิ้งแล้วนะครับ พัดลมตัวนี้เขาทิ้งแล้วครับดูสภาพเรามารื้อ diy ให้ครับ ถ้าซ่อมได้ก็นำไปคืน ถ้าทำไม่ได้ก็ทิ้งครับ เดี๋ยวเราไปชมภายในกัน ว่ามีส่วนใดเสียหายบ้าง หลังจากตรวจเช็คทุกอย่างเลยนะครับ ตรงนี้แกนนี้หมุนนะครับนี่ครับ เราจะเปิดให้ดูนะครับ นี่ครับหมุนนะครับ แกนหมุนปกติไฟหมุนปกติเลยครับ ส่วนที่เราเห็นชำรุดก็เป็นตัวในนี้นะครับ ตัวในเรียกว่ากระโหลกหน้านะครับกระโหลกหน้าที่จะเป็นหมุนตะแกรงหลังเข้าไปตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะครับ นี่ครับ เนี่ยตัวมันจะมีตัวที่สวมสวมแบบนี้นะครับ นี่นะครับ มันจะต้องมีตัวสวมตัวนี้ อันอันนี้จะเป็นของยี่ห้อใครยี่ห้อมันนะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เนื่องจากตัวเนี้ยเนี่ยครับ เดี๋ยวเราให้ดูใกล้ๆนะครับนี่ครับ ตัวนี้มันหักนะครับนี่นะครับ เนื่องจากมันหักมันก็ใช้ใช้การไม่ได้ครับ ตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ต้องเปลี่ยนตัวใหม่ครับตัวนี้เรียกว่ากระโหลกหน้าของพัดลมนะครับ ก็จะเป็นที่ที่ยึดติดมันมีจะมีเป็นนี่นะครับ เป็นเดือยนี่นะครับ เดือยสองตัวเนี่ย ตัวนี้เราก็ต้องไปไปเปลี่ยนนะครับ ง่ายๆครับเดี๋ยวก็ไขตัวนี้ออกนะครับ ใช้สี่แฉกไขออกมานี่นะครับ ถ้าคนไม่ทราบก็จะต้องทิ้งนะครับ เรามาซ่อมให้ครับ เราก็ได้ความรู้ประสบการณ์ไปด้วย แล้วก็ได้คลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆที่ไม่ทราบนะครับ นี่ครับก็ถอดออกมาแล้วครับ มันก็จะมีเป็นแบบนี้ไขควงสามตัวแบบนี้นี่นะครับ มันหักนะครับนี่นะครับ เรื่องสภาพมันหักแบบนี้ อย่างนี้ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตัวใหม่เดี๋ยวเราก็นำกระโหลกตัวนี้ไปซื้อกับร้านอะไหล่ครับ ตัวนี้ก็ไม่เกินสี่สิบห้าสิบประมาณเนี้ย ราคาอาจจะขึ้นลงตามสภาพของตลาดนะครับ ใกล้ไกลด้านในนี้ไม่มีเสียอะไรเลยนะครับ นี่นะครับ จากกระโหลกพังนะครับกระโหลกหน้าตัวนี้นะครับ จากสภาพแบบนี้นะครับ เราก็ไปซื้อมาแล้วครับ ไปซื้อมาเปลี่ยนนะครับนี่ครับ ได้มาเหมือนตัวเหมือนกันเลยครับ แบบนี้ครับ ต้องเอาตัวตัวนี้ไปเทียบนะ เพราะว่ามันจะมีตัวรูเนี่ยมันจะไม่ตรงกัน แต่ละรุ่นไม่ตรงกันนะครับ ตามร้านอะไรทั่วไปนี่ครับ อย่างนี้ diy ไม่ได้ครับ กลับมาใช้ไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยมันมันยังไงก็ไม่ได้ครับ เราต้องซื้อตัวเปลี่ยนแล้วครับ ก็เดี๋ยวเรามาใส่กันนะครับ ใส่ตรงนี้นะครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับน็อต น็อตสกรูนะครับ สี่แฉกสามตัว เดี๋ยวเราก็ใส่ไปแบบนี้ครับ ก็ทุกครั้งที่ทำการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ก็ชักปลั๊กออกก่อนทุกครั้งนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ทำง่ายๆ ทุกคนทำได้นะครับ ส่วนที่ยากเกินไปก็ก็ต้องพึ่งช่างแหละครับ นี่ครับ ก็คือตัวนี้เขาเรียกกระโหลกนะครับ มันก็จะมีรูสองรูนี่ก็เข้าไปแบบนี้นะครับ มันก็จะเข้าพอดีนะครับแล้วเราก็ ไขด้วยตัวนี้นะครับ แบบนี้ถ้าคนไม่รู้ก็ทิ้งอ่ะก็เสีย โอกาสนี่ครับไปซื้อตัวใหม่ก็หลายตังค์พัดลมตัวนี้ไม่ไม่ได้เสียอย่างอื่นไม่ได้เสียเลยนะครับ เสียตรงกระโหลกหักนี่อย่างเดียวนะครับ ตัวแกนเนี่ยตัวแกนกระโหลกนะครับ ส่วนตัวนี้ก็หมุนได้ปกติครับอย่างอื่นเช็คแล้ว จากที่ว่าพัดลมก็ทิ้งแน่นอนนะครับ เราเห็นก็เอามาซ่อมให้ครับ เดี๋ยวจะลองใส่พัดลมให้ดูนะครับ ก็เป็นสิ่งจำเป็นนะพัดลมกับหน้าร้อนนะครับบางบางบ้านไม่มีแอร์ก็ใช้พัดลมนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วก็ใส่ แบบนี้นะครับ แล้วก็หมุนตัวแกนนี้ก็จะหมุนทวนเข็มนาฬิกาแบบนี้นะครับ เป็นการซ่อม diy ของเก่าให้กลับมาใช้ได้อีกนะครับนี่ครับ ก็จะมีคลิปหลาย ๆ คลิปในช่องนะครับให้ชมนะครับ ใครมีปัญหาแบบนี้ก็ลองลองเอาไปทำดูนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะครับ เดี๋ยวเสียบปลั๊กก่อน เปิดเบอร์หนึ่งครับ นี่ครับ เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สามนี่ครับ ใช้ได้เหมือนเดิมครับ ใช้ได้เหมือนเดิม ได้พัดลมกลับมาจากที่ว่าทิ้งแล้วนะครับ ฝุ่นเขอะก็มาใช้ได้นะครับ ก็เป็น สาระดีๆนะครับ จากช่อง som a 2 M ใครมีปัญหาแบบนี้ก็สามารถเอามาทำกันได้นะครับ แทนที่จะทิ้งนะครับ พัดลมนี่ครับ ไปซื้อใหม่ก็ตัวละหลายบาทนะครับ ท่านชมคลิปนี้แล้วชอบก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ som a 2 M ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับ สวัสดีครับ